สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลข่าวสารของเราในวันนี้ครับ ผมขอเปิดด้วยตัวเลขที่แบบเห็นแล้วต้องหยุดคิดกันนิดหนึ่งนะครับ มีการคาดการณ์ว่าภายในปี 2025 เนี่ย ความเสียหายจากอาชญากรรมไซเบอร์ทั่วโลก จะพุ่งสูงถึง 10.5 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเรามองว่าอาชญากรรมไซเบอร์เป็นประเทศหนึ่ง นี่จะเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ 3 ของโลกเลย เป็นรองแค่สหรัฐอเมริกากับจีนเท่านั้นเอง
เป็นตัวเลขที่มหาศาลจนน่าตกใจเลยนะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องของแฮกเกอร์ไม่กี่คนแล้ว แต่มันคือระบบเศรษฐกิจใต้ดินขนาดมหึมาเลย
ใช่เลยครับ แล้ววันนี้เราจะมาคุยกันถึงภาพรวมของภัยคุกคามไซเบอร์นี่แหละครับว่าในปี 2025 มันเปลี่ยนไปขนาดไหนแล้ว โดยเราจะอ้างอิงข้อมูลจากรายงานหลายฉบับเลย ทั้งจากบริษัทด้านความปลอดภัยไซเบอร์ บริษัทวิเคราะห์บล็อกเชน แล้วก็บทวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญ เป้าหมายของเราวันนี้คืออยากจะทำความเข้าใจให้ถ่องแท้เลยครับว่าเทรนด์ใหม่ๆ คืออะไร ใครคือผู้เล่นตัวจริงในโลกมืดนี้ ผลกระทบมันรุนแรงแค่ไหน และที่สำคัญคือเราจะป้องกันตัวเองกันได้อย่างไร โดยเฉพาะในบริบทของประเทศไทยเราด้วย โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพใหญ่ก่อนเลย ตัวเลข 10.5 ล้านล้านดอลลาร์นี่ ฟังแล้วมันดูใหญ่เกินจริงไปหน่อย มันใช่แค่เงินที่โดนขโมยไปจากบัญชีธนาคารหรือเปล่าครับ หรือมันรวมอะไรอย่างอื่นด้วย
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ เพราะมันครอบคลุมมากกว่านั้นเยอะเลย คือตัวเลขนี้ไม่ได้นับแค่เงินที่ถูกโอนออกไปนะคะ แต่มันรวมถึงความเสียหายของข้อมูลที่ถูกทำลาย การที่ธุรกิจต้องหยุดชะงักจนสูญเสียรายได้ ต้นทุนมหาศาลในการจ้างผู้เชี่ยวชาญมาสืบสวน แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการกู้ระบบกลับคืนมา และที่ประเมินค่าได้ยากที่สุดก็คือ ความเสียหายต่อชื่อเสียงขององค์กรนะคะ ในรายงานชิ้นหนึ่งใช้คำที่ทรงพลังมาก เขาเรียกมันว่า การถ่ายโอนความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์
โห การถ่ายโอนความมั่งคั่งครั้งใหญ่ที่สุด ฟังแล้วเห็นภาพเลยว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องทางเทคนิค แต่เป็นปัญหาเศรษฐกิจระดับโลกจริง ๆ แล้วถ้ามองแคบเข้ามาที่บ้านเราล่ะครับ สถานการณ์ในประเทศไทยเป็นยังไงบ้าง
ข้อมูลตรงนี้น่าเป็นห่วงมากค่ะ จากรายงานล่าสุดในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมา องค์กรในประเทศไทยถูกโจมตีเฉลี่ยสูงถึง 3,180 ครั้งต่อสัปดาห์
3,000 กว่าครั้งต่อสัปดาห์เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ และเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น ตัวเลขนี้สูงกว่าค่าเฉลี่ยของโลกถึง 70%ซึ่งค่าเฉลี่ยโลกจะอยู่ที่ประมาณ 1,800 กว่าครั้งเท่านั้นเอง แถมประเภทการโจมตีที่บ้านเราเจอหนักๆ อย่างแมลแวร์ขโมยข้อมูลธนาคาร กับ Ransomware เรียกค่าไถ่ก็มีสัดส่วนสูงกว่าค่าเฉลี่ยโลกแบบชัดเจนมากค่ะ
สูงกว่าค่าเฉลี่ยโลกถึง 50%ทำไมประเทศไทยถึงกลายเป็นเป้าหมายที่น่าสนใจขนาดนั้นล่ะครับ
ปัจจัยสำคัญก็คือเศรษฐกิจดิจิทัลบ้านเราโตเร็วมากค่ะ คาดการณ์กันว่าในปี 2025 นี้จะมีมูลค่าสูงถึง 1.4 แสนล้านดอลลาร์ การทำธุรกรรมออนไลน์ การใช้แอปต่างๆ มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันไปแล้ว แต่การลงทุนด้านความปลอดภัยไซเบอร์อาจจะยังโตตามไม่ทัน มันเลยทำให้เกิดช่องว่างที่อาชญากรไซเบอร์มองเห็นเป็นโอกาสทอง ซึ่งรัฐบาลเองก็ตระหนักถึงปัญหานี้นะคะ ถึงได้ประกาศให้ปี 2025 เป็นปีแห่งความปลอดภัยทางไซเบอร์ แล้วก็ล่าสุดมีการจับมือกับบริษัทระดับโลกอย่าง Elastic เพื่อยกระดับการป้องกันของประเทศด้วย
พอพูดถึงภัยคุกคามไซเบอร์ คนส่วนใหญ่ก็จะนึกถึง Ransomware เป็นอันดับแรกเลย มันยังเป็นตัวร้ายอันดับหนึ่งอยู่ใช่ไหมครับ
ยังเป็นเบอร์หนึ่งอยู่ค่ะ และยังเป็นประเภทที่เติบโตเร็วที่สุดด้วย แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงคือวิธีการของมัน สมัยก่อน Ransomware จะแค่แอบเข้ามา เข้ารหัสไฟล์ของเราทำให้เราเปิดไม่ได้ แล้วก็เรียกเงินค่าไถ่เพื่อแลกกับกุญแจ
ซึ่งถ้าเรามี backup หรือข้อมูลสำรองที่ดี เราก็ไม่ต้องจ่าย
ถูกต้องค่ะ แต่ตอนนี้มันไม่เป็นอย่างนั้นแล้ว แฮกเกอร์ฉลาดขึ้นเยอะมาก ตอนนี้พวกเขากลายเป็นการขู่กรรโชกซ้ำซ้อน หรือที่เรียกว่า double extortion คือก่อนที่จะเข้ารหัสไฟล์เนี่ย พวกเขาจะขโมยข้อมูลที่ละเอียดอ่อนออกไปก่อน เช่น ข้อมูลลูกค้า ข้อมูลทางการเงิน แล้วพอเรากู้ข้อมูลจาก backup ได้ พวกเขาก็จะขู่ต่อว่า ถ้าไม่จ่ายเงิน จะเอาข้อมูลนี้ไปปล่อยในอินเทอร์เน็ต บางทีก็มี triple extortion คือโจมตีแบบ DDoS ทำให้เว็บไซต์ล่มไปเลย เพื่อกดดันเราเพิ่มอีกชั้นหนึ่ง
แบบนี้แปลว่าการมี backup อย่างเดียวก็ไม่พอแล้วสิครับ กลายเป็นว่าเกมมันเปลี่ยนไปเลย และผมเห็นในข้อมูลว่าโมเดลธุรกิจของพวกเขาก็เปลี่ยนด้วย เหมือนมีระบบแฟรนไชส์ที่เรียกว่า Ransomware as a Service หรือ RaaS ด้วย
ใช่เลยค่ะคำว่าแฟรนไชส์อาชญากรนี่ใช่เลย คือมีกลุ่มคนเก่งๆ ที่สร้างมาแวร์ขึ้นมา แล้วก็เปิดให้คนอื่นที่อาจจะไม่ได้มีความรู้ทางเทคนิคลึกซึ้ง มาเช่าเครื่องมือนี้ไปใช้โจมตีแล้วก็แบ่งรายได้กัน มันทำให้ใครๆ ก็เป็นแฮกเกอร์ได้ง่ายขึ้นมาก อย่างกลุ่มที่ชื่อ Dragon Force นี่ถึงกับเสนอส่วนแบ่งให้นักโจมตีสูงถึง 80%ของค่าไถ่ที่เรียกมาได้เลย เพื่อจูงใจให้คนมาเข้าร่วมเครือข่ายให้ได้มากที่สุด
โอเคครับ พอฟังแบบนี้ก็น่าจะหมายความว่า การโจมตีกำลังระบาดหนักขึ้น และองค์กรต่างๆ ก็คงจนมุมต้องยอมจ่ายค่าไถ่กันมากขึ้นเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ
นี่แหละค่ะ คือจุดที่ข้อมูลมันน่าสนใจและสวนทางกับที่คิดอย่างสิ้นเชิงเลย เพราะจากข้อมูลที่เราได้รับมา แม้ว่าจำนวนการโจมตีจะพุ่งสูงเป็นประวัติการณ์แต่สัดส่วนของเหยื่อที่ยอมจ่ายค่าไถ่กลับลดลงฮวบแฮบเลยค่ะ
จริงเหรอครับ มันเป็นไปได้ยังไง
ในเมื่อการโจมตีมันร้ายกาจขึ้นแต่คนกลับยอมจ่ายน้อยลง เกิดอะไรขึ้นครับ
คือมันมีจุดเปลี่ยนสำคัญหลายอย่างเกิดขึ้นพร้อมกันค่ะ อย่างแรกเลยคือองค์กรต่างๆ เริ่มเรียนรู้บทเรียนราคาแพงแล้ว ประมาณ 97%ขององค์กรตอนนี้มีระบบ backup ที่สามารถกู้ข้อมูลกลับมาได้จริง ทำให้ข้ออ้างเรื่องการเข้ารหัสไฟล์มันใช้ไม่ได้ผลเท่าเดิม 2 คือ การจ่ายเงินไม่ได้การันตีอะไรเลย มีข้อมูลชี้ว่ามีแค่ 4%เท่านั้นที่ได้ข้อมูลคืนครบถ้วนสมบูรณ์หลังจากจ่ายเงินไปแล้ว 3 คือ 80%ขององค์กรที่ยอมจ่าย มักจะโดนโจมตีซ้ำอีก เพราะถูกมองว่าเป็นเป้าหมายที่ยอมจ่าย และสุดท้ายที่สำคัญมาก คือการทำงานเชิงรุกของหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายทั่วโลก อย่างปฏิบัติการ Operation Endgame ที่เป็นการร่วมมือกันทลายโครงสร้างพื้นฐานของกลุ่มแฮกเกอร์ครั้งใหญ่ทำให้เครือข่ายของพวกเขาเสียหายอย่างมากเลย
มีเคสไหนที่มันชัดๆไหมครับ ที่ทำให้เห็นว่าการจ่ายเงินมันไว้ใจไม่ได้จริง
มีกรณีศึกษาที่ดังมากค่ะ เป็นเรื่องของกลุ่ม Ransomware ชื่อ Nova ในเนเธอร์แลนด์ ที่ไปโจมตีห้องแลบทางการแพทย์แห่งหนึ่ง ซึ่งทางห้องแลบก็ยอมจ่ายค่าไถ่ไป เพื่อป้องกันไม่ให้ข้อมูลคนไข้รั่วไหล แต่หลังจากจ่ายเงินไปแล้ว กลุ่มโนวากลับทำในสิ่งที่ถือว่าผิดธรรมเนียมของวงการ คือกลับมาเรียกค่าไถ่รอบสองอีกครั้ง เรื่องนี้กลายเป็นข่าวใหญ่ในโลกใต้ดินเลยค่ะ ว่าขนาดกฎกันเองยังไม่รักษาแล้วจะเชื่อใจอะไรได้อีก
เข้าใจเลยครับ แล้วถ้าพูดถึงผู้เล่นรายใหญ่ ๆ ในวงการนี้ ตอนนี้กลุ่มไหนที่ต้องจับตามองเป็นพิเศษครับ
ถ้าดูจากข้อมูลล่าสุดในไตรมาสที่ 3 ของปี 2025 กลุ่มที่เคลื่อนไหวเยอะที่สุดคือกลุ่มที่ชื่อคิลินค่ะ และที่น่ากังวลไปกว่านั้นคือ มีหลักฐานว่า Ransomware ของกลุ่มนี้ถูกนำไปใช้โดยกลุ่มแฮกเกอร์ที่เชื่อมโยงกับรัฐบาลเกาหลีเหนือด้วย ซึ่งมันทำให้การโจมตีไม่ใช่แค่เรื่องเงินอีกต่อไป แต่กลายเป็นเครื่องมือทางภูมิรัฐศาสตร์ไปแล้ว ส่วนในประเทศไทยการโจมตีที่พุ่งสูงขึ้นถึง 69%ในช่วงที่ผ่านมา มีสาเหตุหลักมาจากการปรากฏตัวของกลุ่มใหม่ที่ชื่อ DevMan 2 ค่ะ
แล้วเป้าหมายหลักของพวกเขาคืออุตสาหกรรมไหนครับ
ภาคการผลิตยังคงเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ เพราะการที่สายการผลิตต้องหยุดชะงักแค่ชั่วโมงเดียวก็สร้างความเสียหายมหาศาลแล้ว รองลงมาก็เป็นภาคบริการและเทคโนโลยี แต่ที่น่าเป็นห่วงไม่แพ้กันคือภาคสาธารณสุข เพราะข้อมูลคนไข้เป็นข้อมูลที่ละเอียดอ่อนมาก และโรงพยาบาลก็อยู่ภายใต้แรงกดดันมหาศาลที่ต้องรีบกู้ระบบให้กลับมาทำงานให้ได้เร็วที่สุดทำให้ตกเป็นเป้าหมายที่แฮกเกอร์ชอบมากค่ะ
โอเคครับ จากที่คุยกันมาเหมือนเราจะเห็นว่าคนร้ายมีทั้งการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ และโมเดลธุรกิจ แต่สิ่งที่ผมว่าน่าจะเปลี่ยนเกมไปเลยจริง ๆ คือเครื่องมือที่ใช้ ผมว่าเราต้องคุยกันเรื่อง AI แล้วล่ะครับ มันไม่ใช่แค่เครื่องมือของฝ่ายดีอีกต่อไปแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ใช่อีกต่อไปแล้วค่ะ และนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่น่ากลัวที่สุด อาชญากรไซเบอร์กำลังใช้ AI เป็นอาวุธอย่างเต็มรูปแบบ เราไม่ได้พูดถึงแค่การใช้ AI ช่วยเขียนอีเมลหลอกลวงหรือ phishing ให้เนียนขึ้นเท่านั้นนะคะ แต่ตอนนี้มันไปถึงขั้นใช้ AI สร้างเว็บไซต์ปลอมที่เหมือนของจริงเป๊ะๆหรือแม้กระทั่งสั่งให้ AI ช่วยเขียนโค้ดมัลแวร์เลยด้วยซ้ำ มีเครื่องมือที่ชื่อว่า Xanthorox ซึ่งเป็น AI ประเภท Large Language Model ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแฮกเกอร์โดยเฉพาะเลย
เดี๋ยวนะครับ นั่นหมายความว่าคนที่ไม่ใช่โปรแกรมเมอร์ก็สร้างไวรัสได้แล้วเหรอครับ แค่พิมพ์คำสั่งบอก AI เหมือนที่เราคุยกับ ChatGPT อย่างนั้นเลยเหรอ เรื่องนี้มันไปไกลกว่าแค่การปลอมอีเมลแล้วนะครับ แล้วเรื่อง Deepfake ที่เราเห็นในข่าวกันบ่อยๆล่ะครับ
อันนั้นคือขั้นสุดของความน่ากลัวเลยค่ะ แล้วมันเกิดขึ้นจริงแล้วด้วย มีกรณีใหญ่ที่ฮ่องกง บริษัทวิศวกรรม ชื่อ Arup ต้องสูญเงินไปถึง 25 ล้านดอลลาร์ หรือเกือบพันล้านบาท เพราะนักต้มตุ๋นใช้เทคโนโลยี Deepfake ปลอมตัวเป็น CFO ของบริษัท แล้วจัดประชุมวิดีโอคอลกับพนักงานฝ่ายการเงิน สั่งให้โอนเงินออกไป พนักงานเห็นทั้งหน้าทั้งเสียงของเจ้านายตัวเอง ก็เลยหลงเชื่อโดยไม่สงสัยเลยค่ะ และสถิติจากแหล่งข้อมูลของเราก็ยืนยันเทรนด์นี้ การโจมตีแบบ vishing หรือ voice phishing คือการใช้เสียงปลอม โทรไปหลอกลวง พุ่งสูงขึ้นถึง 1,600%ในไตรมาสแรกของปี 2025
1,600%ฟังแล้วขนลุกเลยครับ มันเหมือนกับว่าต่อไปนี้เราจะไว้ใจเสียงที่ได้ยินหรือภาพที่เห็นผ่านหน้าจอได้อีกแล้วจริง
ใช่ค่ะ มันกำลังท้าทายการรับรู้พื้นฐานของมนุษย์เราอย่างสิ้นเชิงเลย
ๆ แล้วเงินที่ได้มาจากการหลอกลวงมหาศาลแบบนี้ มันไปอยู่ที่ไหนครับ พวกเขาจัดการกับเงินพวกนี้ยังไง
เส้นทางหลักก็คือการฟอกเงินผ่านคริปโตเคอเรนซีค่ะ ซึ่งทำให้การติดตามทำได้ยากขึ้นมาก และที่น่ากังวลคือ มีหลักฐานชัดเจนว่าเงินเหล่านี้ ถูกนำไปใช้สนับสนุนกลุ่มก่อการร้ายอย่าง ISKP ซึ่งเป็นเครือข่ายของ ISIS และกลุ่มฮามาส โดยทั้งสองกลุ่มนี้จะนิยมใช้ stable coins เป็นพิเศษ เพราะมูลค่าของมันค่อนข้างคงที่ ไม่ผันผวนเหมือนคริปโตสกุลอื่น ๆ
นอกจากเรื่องเงินแล้ว โลกใต้ดินอื่น ๆ มีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างไหมครับ
มีการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจค่ะ โดยเฉพาะตลาดค้ายาเสพติดในโลกตะวันตก เริ่มย้ายฐานจากเว็บมืดหรือ Darknet แบบดั้งเดิม ไปอยู่บนแอปแชทที่เข้ารหัสอย่าง Telegram และ Signal กันมากขึ้น เหตุผลก็เพราะว่ามันเข้าถึงง่ายกว่า และเสี่ยงต่อการถูกเจ้าหน้าที่บุกทลายและปิดเว็บน้อยกว่า แต่ที่น่าแปลกใจคือ ตลาดที่ใช้ภาษารัสเซียยังคงเฟื่องฟูอยู่บน Darknet เหมือนเดิม และครองสัดส่วนยอดขายทั้งหมดของตลาดมืดไว้ได้ถึง 97%ค่ะ
ฟังมาทั้งหมดนี้ก็รู้สึกว่ามันน่ากลัวและซับซ้อนขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะครับ งั้นเรามาคุยเรื่องทางออกกันบ้าง ในฐานะองค์กรธุรกิจหรือแม้แต่คนทั่วไป เราจะป้องกันตัวเองจากเรื่องทั้งหมดนี้ได้ยังไงบ้างครับ
การป้องกันในยุคนี้ต้องใช้กลยุทธ์แบบหลายชั้น หรือ layer strategy ค่ะ จะหวังพึ่งแค่โปรแกรมแอนตี้ไวรัสอย่างเดียวเหมือนสมัยก่อนไม่ได้แล้ว ดิฉันอยากจะขอแบ่งแนวทางการป้องกันออกเป็น 4 ด้านหลักๆ นะคะ
ครับผม
1. คือด้านเทคนิคค่ะ เรื่องพื้นฐานที่สำคัญที่สุดคือต้องเปิดใช้งานการยืนยันตัวตนหลายปัจจัย หรือ Multi-Factor Authentication หรือ MFA ทุกครั้งที่มีการเข้าระบบจากภายนอก ต้องมีการแบ่งส่วนเครือข่าย หรือ Network Segmentation เพื่อไม่ให้แฮกเกอร์ที่เจาะเข้ามาได้จุดหนึ่ง สามารถลามไปได้ทั้งระบบ และควรมีโซลูชันที่เรียกว่า EDR
EDR เนี่ยมันคืออะไรเหรอครับ พอจะอธิบายง่าย ๆ ได้ไหม
ได้ค่ะ EDR หรือ Endpoint Detection and Response ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆ ก็เหมือนกับการมีรปภคอยเฝ้าประจำอยู่ที่คอมพิวเตอร์และมือถือทุกเครื่องเลย ไม่ใช่แค่มีรปภเฝ้าอยู่แค่ประตูหน้าของบริษัทอย่างเดียว มันจะคอยสอดส่องพฤติกรรมที่น่าสงสัยในแต่ละเครื่อง และตอบสนองได้ทันที ซึ่งแนวทางพวกนี้ก็สอดคล้องกับมาตรฐานความปลอดภัยเว็บไซต์ใหม่ของไทย ที่เริ่มบังคับใช้ SSL TLS และ MFA กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะ
นั่นคือด้านเทคนิค แล้วด้านที่2ล่ะครับ
2 คือด้านกระบวนการค่ะ อันนี้สำคัญไม่แพ้กันเลย คือต้องมีแผนรับมือเหตุการณ์ หรือ Incident Response Plan ที่ชัดเจน และที่สำคัญกว่าคือต้องซ้อมอย่างสม่ำเสมอ ไม่ใช่แค่เขียนแผนสวยๆ เก็บไว้ในลิ้นชักเฉยๆ ในรายงานฉบับหนึ่งมีประโยคที่ดิฉันชอบมาก เขาบอกว่าความเร็วคืออาวุธที่สำคัญที่สุดของฝ่ายป้องกัน การที่เรามีแผนและซ้อมมาดี จะทำให้เราตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว และลดความเสียหายได้มหาศาล
น่าสนใจมากครับ ความเร็วคืออาวุธ แล้วด้านที่ 3 ก็น่าจะเป็นเรื่องข้อมูล
ถูกต้องค่ะ คือด้านข้อมูลต้องใช้กฎเหล็กที่เรียกว่า 32101 ในการสำรองข้อมูล ซึ่งก็คือมีสำเนาข้อมูลอย่างน้อย 3 ชุด เก็บไว้ในสื่อที่แตกต่างกัน 2 ชนิด มี 1 ชุดที่เก็บไว้นอกสถานที่ มีอีก 1 ชุดที่เป็นแบบ immutable คือแก้ไขหรือลบไม่ได้ หรือเป็นแบบ air gap คือตัดขาดจากเครือข่ายโดยสิ้นเชิง และเลขศูนย์สุดท้ายหมายถึง ต้องไม่มีข้อผิดพลาดเลยหลังจากการทดสอบกู้คืนข้อมูลค่ะ
ฟังดูเป็นระบบที่รัดกุมมากเลยครับ แล้วด้านสุดท้ายล่ะครับ
ด้านสุดท้ายคือ ด้านกฎหมายค่ะสำหรับธุรกิจในไทยตอนนี้เรามีกฎหมายสำคัญ คือพรบความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ และ PDPA ซึ่งองค์กรต้องศึกษาและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด เพราะหากเกิดเหตุขึ้นมาแล้ว พบว่าเราไม่ได้ทำตามมาตรฐานที่กฎหมายกำหนด ก็อาจจะมีบทลงโทษที่รุนแรงตามมาได้
แนวทางป้องกันทั้ง 4 ด้านนี้ฟังดูดีมากครับ แต่ในทางปฏิบัติสำหรับธุรกิจขนาดกลางหรือขนาดเล็กในไทย การทำทั้งหมดนี้มันดูซับซ้อนและน่าจะมีค่าใช้จ่ายสูงมาก มันเป็นเรื่องที่ทำได้จริงไหมครับ หรือว่าสุดท้ายแล้วความปลอดภัยไซเบอร์ดีๆ จะมีได้แค่ในองค์กรใหญ่ ๆ เท่านั้น
เป็นคำถามที่ตรงประเด็นมากค่ะ ต้องยอมรับว่ามันเป็นความท้าทาย แต่หลาย ๆ อย่างในนี้เป็นเรื่องของกระบวนการและวินัยมากกว่าเรื่องของเงิน เช่น การตั้งค่า MFA หรือการวางแผนรับมือเหตุการณ์ มันไม่ได้ใช้เงินเยอะ แต่ต้องใส่ใจและลงมือทำอย่างจริงจัง และต้องมองว่ามันคือการลงทุนค่ะ ค่าใช้จ่ายในการป้องกัน ยังไงก็น้อยกว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการถูกโจมตีแบบเทียบกันไม่ได้เลย
แล้วถ้ามองไปข้างหน้าอีกนิด มีภัยคุกคามอะไรในอนาคตที่ตอนนี้เราต้องเริ่มจับตามองไว้แล้วบ้างครับ
มีค่ะ และเป็นภัยคุกคามที่น่ากลัวมาก คือภัยจากควอนตัมคอมพิวเตอร์ที่มาในรูปแบบที่เรียกว่า เก็บข้อมูลตอนนี้ถอดรหัสทีหลัง หรือ harvest now decrypt later แนวคิดของมันง่ายๆเลย คือตอนนี้แฮกเกอร์จะพยายามขโมยข้อมูลที่เข้ารหัสไว้อย่างดีที่สุดของเรา ไปเก็บไว้ก่อน แม้ว่าตอนนี้จะยังถอดรหัสไม่ได้ แต่พวกเขาจะรออีก 5 ปี 10 ปีข้างหน้า วันที่ควอนตัมคอมพิวเตอร์มีพลังประมวลผลสูงพอที่จะถอดรหัสข้อมูลเหล่านั้นได้ ในเวลาไม่กี่วินาที ซึ่งประเทศไทยเองก็ตื่นตัวกับเรื่องนี้ และมีแผนตั้งเป้าว่าจะเปลี่ยนระบบการเข้ารหัสของประเทศไปเป็นแบบ Post Quantum Cryptography หรือ PQC ที่ทนทานต่อการโจมตีจากควอนตัมคอมพิวเตอร์ให้ได้ภายในปี 2035 ค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาสรุปภาพรวมทั้งหมดกันอีกครั้งนะครับ จากข้อมูลที่เราเจาะลึกกันในวันนี้ จะเห็นเลยว่าโลกของภัยคุกคามไซเบอร์ในปี 2025 มันซับซ้อนและขยายตัวอย่างน่ากลัวจริง ๆ Ransomware เปลี่ยนจากการล็อกไฟล์มาเป็นการขโมยข้อมูลเพื่อขู่กรรโชก AI กลายเป็นดาบสองคมที่ทั้งสองฝ่ายนำมาใช้เป็นอาวุธ และการป้องกันก็ต้องอาศัยการผสมผสานทั้งเทคโนโลยีที่ดี กระบวนการที่รัดกุม และที่สำคัญที่สุดคือความตระหนักรู้ของผู้คน
ถูกต้องที่สุดค่ะ มันคือการแข่งขันทางสติปัญญาที่ไม่เคยหยุดนิ่ง และฝ่ายป้องกันต้องปรับตัวและเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาจริง ๆ
ครับ และก่อนจะจบการพูดคุยในวันนี้ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสำหรับเราทุกคนนะครับ ในวันที่อาชญากรสามารถใช้ AI เลียนแบบเสียงและใบหน้าของคนที่เรารัก หรือคนที่เราเชื่อถือได้อย่างแนบเนียน เราจะนิยามคำว่าการพิสูจน์ตัวตนกันใหม่ได้อย่างไร เมื่อเสียงที่ได้ยินผ่านโทรศัพท์ หรือใบหน้าที่เห็นบนจอวิดีโอคอลไม่ได้เป็นเครื่องยืนยันตัวตนที่แท้จริงอีกต่อไป อะไรคือสิ่งที่เราจะใช้วัดผลว่าเป็นความจริงในโลกดิจิทัล นี่คือคำถามใหญ่ที่ผมคิดว่าเราทุกคนต้องเริ่มหาคำตอบกันอย่างจริงจังแล้วครับ